สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องการฝึกสติที่เหมาะสมกับตนเองแบบละเอียด ก็จะเป็น ช่วงแรกก่อน เพราะว่าในเรื่องของการฝึกแบบละเอียดนะ จากคลิปที่แล้วก็คือเราจำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกที่ตรงกับ ความต้องการของตัวเองหรือได้ผลกับตนเอง กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วการที่ เราจะไปฝึกสติหรือ การที่เราจะไปเลือกวิธีต่างๆเพื่อมาจัดการตนเอง อาจจะต้อง จัดการทำความเข้าใจตนเองก่อนแล้วก็รายละเอียดตรงนี้มันจะมีเยอะมากเลยนะครับในช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของ การเข้าใจแล้วก็รู้จักตนเองนะครับ ซึ่ง เราเองนะครับในการฝึกสติเราจะต้องทราบจุดมุ่งหมายความต้องการของตนเองนะว่าการที่เราฝึกสติหรือสิ่งเหล่านี้ หรือเราอยากจะมา รู้จักตนเองเนี่ย มันเป็นตนเองที่ เราถูกหล่อหลอมมาหรือว่ามันเป็นตัวเองที่เราอยากจะเป็นจริงๆใช่ไหม มันจึงมีการรู้จักว่าบางคน เราก็ตั้งคำถามตัวเองว่า สุดท้ายแล้วตัวเราเองคือใครหรือตนเองเรามาจากไหนเนาะ ในการรู้จักตัวตนของเราอะครับ มันจะมีทางทฤษฎีทางจิตวิทยานะครับบอกอยู่ว่ามันมีตัวตนที่แท้จริง ตรงนี้มันจะต้องสังเกตยากหน่อยเนาะ ตัวตนที่2ก็คือตัวตนที่ตัวเองรับรู้ว่า ฉันเป็นยังไงเราเป็นยังไงเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวตนที่3ก็คือตนเอง ที่เรารับรู้จากผู้อื่น ผู้อื่นอาจจะบอกเราว่าเราเป็นคนแบบนั้นแบบนี้เนาะ ตัวตนที่4ก็คือ ตัวตนในอุดมคติ ที่เราวาดฝันไว้ว่าฉันจะต้องเป็นยังไงดีเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งตัวตนเหล่านี้ครับ มันก็เกิดจากมุมมองการรับรู้ของตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นแล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูง โรงเรียนหรือสังคมหรือบรรทัดฐานต่างๆนะครับหรือคำสอนต่างๆที่ทำให้เราเกิดตัวตนพวกนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตัวตนข้อที่1ก็คือตัวตนที่แท้จริง ตรงเนี้ย ที่อย่างที่บอกไปที่แรกว่ามันยากมากเลยที่เราจะรู้ตัวเองเนาะ เราก็จึงต้องมาเข้าใจเรื่องของกระบวนการของ องค์ประกอบการเกิดสร้างตัวตนก่อนนะครับ องค์ประกอบการเกิดสร้างของตัวตนเราต้องเข้าใจในภาพรวมทั้งหมดก็คือ 1 ร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยครับ มันมีกระบวนการตรงนี้เราอาจจะง่ายเนาะ2ก็คือ มันมีความรู้สึกแล้วก็อารมณ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์เฉยๆเนาะ3โทนง่ายๆก่อน3ก็คือความจำแล้วก็การระลึก ความจำก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรารับรู้มาทั้งหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอารมณ์ประสบการณ์ความคิดอะไรต่างๆที่มันจำเข้าไปแล้วมันก็จะมีการรีคอลขึ้นมาว่า สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เรา ทำให้เกิดความจำ ที่4ก็คือความคิดและการประมวลผลเมื่อเรารับรู้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตามมันจะเกิดความคิดวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผล แล้วก็จะคิดต่อตลอดนะครับ ส่วนที่ 5 ก็คือการรับรู้ รับรู้ก็คือ มันเข้าไปรับรู้ในสิ่งต่างๆ ซึ่งการรับรู้นี้ก็จะรับรู้ผ่านทาง ประสาทสัมผัสของเราเนาะในช่องทางต่างๆนะครับ ทีนี้ระบบในการขับเคลื่อนของตัวตนก็จะเกิดจากการที่ เมื่อส่วนประกอบ มันเกิดมาเป็นชีวิตเมื่อ 5 อย่างเมื่อกี้นะครับ มันก็จะยึดถือว่าตรงนี้เป็นตัวตนของเราแล้วนะครับ ก็จะไปเชื่อกับการที่เราถูกปลูกฝัง นะครับ หรือเชื่อในสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเราชื่ออะไรเป็นใครอยู่สถานะไหนอะไรยังไงนะครับ 2 ก็คือมันก็จะแสดงออกมาทางความคิดคำพูดและการกระทำที่มันเป็นตัวตนที่เราถูกปลูกฝังแล้วก็ถูกหล่อหลอมมาเนาะ3ก็คือการรับรู้ในสิ่งที่ตนเองแสดงออกนะครับ มันก็จะรับรู้แล้วว่าไอ้ความคิดคำพูดการกระทำของตัวเองนั้นน่ะ อันไหนที่มันเป็นรูปธรรมหรือมันเป็นนามธรรมนะครับ ที่เรียกว่าเป็นทางกระบวนการทางร่างกายแล้วก็จิตใจ นะครับ 4ก็คือ เมื่อเรารับรู้จากสิ่งต่างๆนะครับ เรารับรู้จากประสาทสัมผัสรับรู้ไม่ว่าจะเป็น ภายในภายนอก เช่น ตารับรู้ภาพ หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรสชาตินะครับ กายสัมผัสภายนอก จิตใจที่รับรู้อารมณ์ทางความคิดที่เกิดเนาะ 5 เกิดความรู้สึกอารมณ์ต่อสิ่งที่ตนสัมผัสหรือเกิดขึ้นมานะครับ มันก็จะเกิดการขับเคลื่อนขึ้นมาแล้ว ทีนี้มันก็จะเริ่มดิ้นรนแสวงหาให้เกิดความสุขความพอใจ หรืออาจจะดิ้นรนออกจากความทุกข์บ้าง หรือจะทำให้ตัวเองอยากอยู่กับภาวะ นั้นนานๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปมันก็จะเกิดการ ที่เริ่ม ใช้ตัวบทบาทที่ตัวเองรับรู้มา ก็คือการสมมุติหรือแสดงออกในการสร้างตัวตนเพื่อตอบสนองต่อภายนอกและภายในตนเอง มันทำให้เห็นตัวเองว่ามันเริ่มเกิดการมีตัวตนเข้าไป ในตัวเราเองแหละ ในสังคม ในครอบครัวในอะไรก็ตามเพื่อให้มันมีการคงอยู่เนาะ 9 ก็คือถ้าเรามีสิ่งที่เปลี่ยนไปมากระทบตัวตนเรา ไม่ว่าจะเป็น ทางร่างกายไม่สบายร่างกายไม่สบายจิตใจ หรือการอยากให้ตัวตนของเราเป็นที่ยอมรับเนี่ยก็จะเกิดความทุกข์แล้วก่อให้เกิดการจัดการตัวเอง หรือการจัดการตัวตนนั้นใหม่ขึ้นมาได้ ตรงนี้แหละครับ มันจะเริ่มเกิดกระบวนการขับเคลื่อนของตัวตนต่างๆแล้ว ฉะนั้นแล้วต่อไปนะครับ เราถึงจะต้อง รู้ทันหรือจัดการการขับเคลื่อนของตัวตนของตัวเราเอง ด้วยการฝึกการสังเกต แล้วก็รู้จักตัวตนนะครับ จะเรียกว่าตัวเองก็ได้เนาะ ข้อแรกก็คือเราต้องเข้าใจภาวะของร่างกายก่อนว่า เรายอมรับว่าร่างกายของเราจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ จะสุขภาพดีไม่ดี การเคลื่อนไหวการหายใจอายุหรือตัวตนที่เรามีทาง ภาพทางร่างกายเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองแล้วก็เข้าใจกับมันนะครับการเข้าใจก็คือการยอมรับด้วยเนาะ2ก็คือรู้จักอารมณ์ความรู้สึกที่มีภายในของเราและการตอบสนองต่อที่ตนรับรู้แล้วก็สิ่งเร้าเช่นภายในเราตรงเนี้ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันอารมณ์โอเคไหมดีไม่ดีเฉยๆหรือเบื่อหน่ายใช่ไหมแล้วพอเราถูกสิ่งที่เข้ามากระทบ ทางประสาทสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางภาพที่ได้เห็น เสียงที่ได้ยินกลิ่นที่เราได้ กลิ่นพวกรสชาติอาหารหรือ การสัมผัสทางร่างกายหรือความคิดที่ผุดขึ้นมาตรงนี้เราต้องรู้จักอารมณ์ตัวเองนะครับ ข้อ3ก็คือเรารู้ทันข้อมูลความจำหรือประสบการณ์ความรู้สึกที่ตัวเองเคยได้รับและจำเอาไว้เนาะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้บางทีเราจำไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกป้อนเข้าไปแล้วบางทีเราจะเข้าใจได้ว่าอ๋อที่เรามีอารมณ์ไม่ดีหรือเราไม่ชอบสิ่งนั้นเพราะว่าเราเคยจำความรู้สึกนั้นหรือเคยจำ หรือให้ค่าสิ่งนั้นว่ามันไม่โอเคหรือสิ่งนั้นมันโอเคเราก็เลยเกิดความพอใจไม่พอใจนะครับ เสร็จแล้วเราจะนึกได้ว่าอ๋อสิ่งที่เรา สะท้อนหรือเราคิดได้ก็มาจากความจำหรือว่า memory หรือประสบการณ์ต่างๆที่เราเอามาประมวลผล นะครับ ซึ่งมันก็ไปตรงกับข้อที่4ว่า เรารู้จัก การ ที่เราได้ใช้ความคิดหรือการประมวลผลจากที่มาเหล่านั้นแล้วก็การรับรู้ที่เป็นปัจจุบัน เราก็จะทราบเกี่ยวกับ ข้อต่อไปก็คือการรับรู้ว่าเรากำลังรับรู้หรือเราไม่รับรู้ด้วยเนาะ ต่อไป นะครับ การที่เราสังเกตและเข้าใจตัวเองหรือเข้าใจตัวตนบ่อยๆครับ มันจะต้อง ทำด้วย ความต่อเนื่องเนาะให้เข้าใจถึงภาวะภายในตนเองแล้วก็ภายนอกเมื่อถูกกระทบ จนเราเข้าใจแล้วก็ชัดเจนกับสิ่งนั้นก็คือการไม่ตั้งคำถาม สองก็คือเราเข้าใจแล้วก็ยอมรับด้วยนะทุกสิ่งที่เรามีหรือเป็นหรือถูกกระทบอย่างแบบไม่ทุกข์ทรมานทางใจด้วย ข้อต่อไปก็คือ เรารู้จักระบบการรับรู้ตนเองความเป็นปกติแล้วก็จัดการตัวเองต่อสิ่งภายนอก ข้อต่อไปก็คือเลือกใช้การแสดงออกที่เป็นตัวเองแต่ไม่เดือดร้อนทำร้ายเบียดเบียนตนเองผู้อื่นหรือสังคมก็คือสิ่งที่เราตัดสินใจออกไปนั้นน่ะมันเป็นตัวเรานั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครด้วยไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดสังคมด้วยนะครับ ซึ่ง การที่จะทำอย่างนี้ครับ ข้อสุดท้ายก็คือเราจะต้องฝึกอยู่กับตนเองหรือมีสติรับรู้ตนเองภายในแล้วก็ภายนอกบ่อยๆภายในก็คือในระหว่างที่มันยังไม่ถูกกระทบเนาะ แล้วก็ภายนอกก็คือเมื่อมันมีสิ่งเร้าหรือสิ่งภายนอกถูกกระทบขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวลองฝึกสังเกตกันก่อนแล้วก็ในคลิปหรือ EP ต่อไปเราก็จะมาคุยกันอีกว่าเมื่อเราฝึกสังเกตตัวเองแล้วแล้วก็เข้าใจตัวเองแล้ว เราจะมีประโยชน์อย่างไรหรือจะนำมาใช้อย่างไรได้ครับ